ช่วงเกษตรเพิ่มค่า
ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน
นอกจากเลี้ยงแพะอยู่กับธรรมชาติ ปราชญ์เกษตรครบวงจรของเรา ก็มีโรงนมพาสเจอร์ไลซ์ได้มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขด้วย เป็นการเพิ่มค่าทางการตลาดได้ด้วยตนเอง ที่ใครอยากเรียนรู้ก็มาได้เลยนะครับ เมื่อรีดนมแพะแล้วก็นำเข้าโรงพาสเจอร์ไลซ์ของพี่อัคระมีเนื้อที่ประมาณ 3.5 คูณ 5 เมตร ใช้งบประมาณในการสร้างประมาณ 100,000 บาทนะครับ เจตนาก็คือต้องการสร้างมาตรฐานให้กับผลิตภัณฑ์ ให้กับผู้บริโภค มีความเชื่อมั่นกับผลิตภัณฑ์ ว่าเราทำโรงนมที่เป็นมาตรฐาน GMP และนำไปสู่การขออย.เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดและผู้บริโภคครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่า
ดีครับดีครับดีครับเข้าไปดูข้างในนะครับ
นะครับผมครับครับ
คือจะเข้าไปกินแล้วก็เข้าไปชิมด้วย กระบวนการพอได้นมมาส่วนหนึ่ง ก็จะนำมาแช่เย็นในอุณหภูมิ-22 องศาอยู่ในตู้ แพ็คละประมาณ 1 กิโลกรัม จะเก็บได้ประมาณ 20 วัน แล้วจึงเอานมไปทำพาสเจอร์ไลซ์ เอาเข้าหม้อต้มอุณหภูมิ 80 องศา 5 นาที แล้วรีบบรรจุขวดให้เย็นทันที หรือกระบวนการพาสเจอร์ไลซ์หลังจากนั้นก็จะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์บรรจุขวดสมบูรณ์ ชื่อผลิตภัณฑ์พรุจำปา สาเหตุที่ชื่อพรุจำปา เพราะว่าให้เกียรติสถานที่นะครับ เพราะสถานที่ทำฟาร์มที่นี่ชื่อหมู่บ้านพรุจำปา นมแพะพรุจำปาเป็นนมที่เน้นความสะอาดและถูกสุขลักษณะ ไม่มีปรุงแต่งเพิ่มเติม คุณค่าทางสารอาหารครบถ้วน ราคาขายที่หน้าฟาร์มจำหน่ายอยู่ที่ขวดละ 20 บาท แต่ถ้าออกไปสู่ผู้บริโภคไปสู่ร้านค้าต่างๆ ราคาอาจจะขึ้นสูงไปนิดหน่อย ซึ่ง 80% จะเป็นลูกค้าประจำที่มารับที่ฟาร์มเอง
ที่ฟาร์มของเราเนี่ยหลักๆก็เราไปเป็นพาสเจอร์ไรซ์พร้อมดื่มบรรจุขวดนะแต่ว่าส่วนหนึ่งเราก็ส่งให้กับลูกค้าที่เขาไปแปรรูปเป็นชีสนะ เป็นคีเฟอร์ เป็นโยเกิร์ตนะหรือแม้กระทั่งไป ใช้ผสมในเรื่องของเครื่องสำอางอะไรต่างๆเนี่ยทำเป็นโลชั่นทำเป็นสบู่อะไรต่างๆ ก็สามารถนำไปใช้ได้
คุณประโยชน์ของนมแพะมีข้อได้เปรียบที่โมเลกุลไขมันเล็ก เวลาดื่มเข้าไปจะสามารถสลายไปได้เร็ว และสารอาหารจะดูดซึมได้เร็วกว่านมชนิดอื่น เป็นทางเลือกของตลาดอีกทางหนึ่งครับ
หลังจากประมาณสัก10 ปีให้หลังเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าแพะมันยังให้ผลผลิตในเรื่องของนมได้ดีด้วย นะแล้วก็นมแพะเนี่ยมันมี มีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกับนมสัตว์ชนิดอื่นตรงที่ว่า มันมีเม็ดไขมันในนมเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะโมเลกุลของไขมันเนี่ยเพราะฉะนั้น มันทำให้ดูดซึมได้ง่ายนะอีกประการหนึ่งแพะอย่างที่พูดแต่ต้นว่าแพะมันกินพืชได้หลากหลายในพืชหลากหลายเนี่ยมันก็เท่ากับว่า มีความเป็นสมุนไพรมีคุณค่าทางอาหารที่หลากหลายมันก็ย่อมที่จะส่งผ่านสู่น้ำนมแพะได้มันในนมแพะก็จะ มีอะไรที่มันพิเศษ
ที่สำคัญพี่อัคระปราชญ์เกษตรครบวงจรของเรา กล่าวว่า แพะของเราเลี้ยงแบบอินทรีย์ กินอาหารธรรมชาติ หากินอยู่กับธรรมชาติ การสร้างโรงผลิตนมพาสเจอร์ไลซ์ให้ได้มาตรฐาน ก็สร้างความเชื่อมั่น เมื่อเลี้ยงแพะนมตามธรรมชาติ รีดนมได้ทุกวัน แล้วก็มีโรงพาสเจอร์ไลซ์เอง การทำปศุสัตว์แบบครบวงจร ก็เป็นการสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ สร้างรายได้ สู่ความยั่งยืนและมั่นคงทางอาหาร ทั้งของเกษตรกรและผู้บริโภคด้วย
คือเกษตรกรถ้ามาทำเกษตรกรแบบยั่งยืนแบบผสมผสานผมเชื่อว่าวิธีไหนก็แล้วแต่นั่นคือเกษตรกรอยู่ได้อย่างมั่นคงนะเพราะว่าฐานการผลิตที่เขามีอยู่เนี่ย มันตอบโจทย์กับวิถีชีวิตของเขาได้เราก็เห็นว่ากลุ่มเยาวชนกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ย เริ่มให้ความสนใจในเรื่องของเกษตรกรรม มากขึ้น นะอาจจะเป็นเพราะว่าพิษภัยทางเศรษฐกิจ ในระบบทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะหรือถ้าคนมองให้ลึกไปกว่านั้นมีเยาวชนเยอะแยะที่มองลึกไปกว่านั้นเยาวชนที่มีความรู้สูงๆเนี่ยเขามองทะลุมิติเพราะเขามองว่าความมั่นคงในการทำเศรษฐกิจทำธุรกิจในอนาคตข้างหน้าคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหาร นี่คือมั่นคงที่สุดตราบใดมนุษย์ ยังจะต้องพึ่งพาในเรื่องของอาหาร ในการดำรงชีวิต เพราะคุณจะมีเทคโนโลยีอย่างอื่นไปถึง ดาวกี่ดวงก็แล้วแต่ นะสุดท้ายคุณจะต้องกินอาหาร เพราะฉะนั้นมันหนีไม่พ้นเพราะคนกลุ่มนี้ก็คือมองทะลุมิติมองเห็นว่าช่องทางที่จะทำธุรกิจข้างหน้าเนี่ยที่มั่นคงที่สุดที่สุ่มเสี่ยงน้อยที่สุดก็คือการทำเกษตรกรรมในเรื่องของอาหาร ตอนแรกๆเนี่ยผมทำงานเนี่ยผมเข้าใจว่าการมีเงินเยอะๆการมีรถหรูๆขับการมีอาหารอร่อยๆ ดื่มบริโภคอะไรก็แล้วแต่นั่นคือความสุขที่วันหนึ่งเราป่วยเราเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาก็ต้องนอนรักษาตัวอยู่แล้วก็ทำให้เราคิดว่าจริงๆแล้วไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่ความสุขนะมันเป็นความสนุก
ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน